สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้นะฮะช่องหนุ่มพระบ้านมาเหมานะพี่นะมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะครับนะเป็น หลากหลายราคานะพี่นะมีสี่ร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยนะครับก็ลองดูนะพี่นะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกนะฮะเป็น ไลน์ แอดนะครับก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะพี่นะส่วนตัวผมนะแนะนำให้แอดเป็น ไลน์ แอดนะครับเนาะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางไว้ให้ด้านล่างนะครับ อ่า ไลน์ แอดเนี่ยมีไว้สำหรับทั้งแจ้งเตือนแล้วก็มีไว้ตอบข้อความพี่ๆด้วยนะครับเนาะเวลาทักเข้ามาสอบถามกันนะฮะผ่าน ไลน์ แอดก็จะตอบไวนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะพี่นะชิ้นแรกองค์แรกวันนี้นะฮะเป็นพระองค์นี้เลยนะพี่นะเป็นพระลีลาครับ องค์นี้เป็นเนื้อผงนะฮะ เป็นเนื้อผงนะพี่นะสวยๆแบบนี้ครับ เป็นเนื้อผงอ่าผงยานะพี่นะผงยานะฮะ อ่าส่วนตัวผมผมดูเป็นสายหลวงปู่บุญนะไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงปู่บุญหรือว่าหลวงปู่เพิ่มนะครับได้มาแบบนี้ไปแบบนี้นะพี่นะรายการแรกรายการที่หนึ่งนะครับสี่ร้อยบาทนะฮะ รูปภาพเพิ่มเติมรูปภาพชัดๆภาพนิ่งๆทักมาคุยกันได้นะครับเนาะเดี๋ยวผมส่งให้ชมนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จฮะ พี่ดูเนื้อนะพี่นะเนื้อคือหนึกมากนะครับน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ แก่น้ำมันแก่น้ำมันตังอิ๋วป่ะใช่ไหมฮะเนี่ยคือเขาเนื้อเขาหนึกแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็น เหมือนเหมือนกับอ่า เรียกว่าอะไรสังขยาพี่ใช่ไหมผมก็เรียกชื่อเนื้อไม่ถูกนะเนี่ยได้มาแบบนี้นะฮะ หนึกหนึกหน่อยนะครับเนาะแล้วก็สภาพค่อนข้างสึกนิดนึงนะฮะพระใช้นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่สองนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ ชิ้นนี้นะฮะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับปีศูนย์แปดนะฮะเนื้อเป็นทองแดงรมดำนะพี่นะองค์นี้ได้มาแบบนี้นะครับคมๆเลยนะครับ นี่ครับ ดูเส้นซ้อนหน้าผากนะพี่นะคมติดชัดเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับเนาะพี่ดูฮะ ขอบลายตัดดีหมดนะพี่นะแล้วก็เนี่ยหน้าตานะฮะติดชัดเลย สวยงามครับพี่นะกระไหล่เดิมๆรมดำเดิมๆนะครับรายการที่สามนะพี่นะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ เอาไปสี่ร้อยนะฮะสวยๆแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ ชิ้นนี้ต้องซูมนิดนึงนะครับนะเป็นพระพิมพ์เล็กนะฮะ องค์นี้เป็นพระคันธราชนะพี่นะหรือว่าพระปางปฐมเทศนานะครับเป็นเนื้อดินนะพี่นะนี่ครับเป็นเนื้อดินขาวๆนวลๆแบบนี้นะฮะพระละเอียดดีมากนะพี่นะรายละเอียดพระดีมากแต่ว่าพระองค์เล็กนะครับเนาะเป็นพระองค์เล็กพิมพ์เล็กนะฮะอ่ะพี่ดูครับ นี่ฮะ เจ้าของเดิมบอกว่าเป็นพระอะไรนะ พระอินเดียนะครับเนาะเนื้อดินขาวผมก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวผมอะผมดูไปทางกุมากกว่านะครับเนาะ ถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นนะพี่นะน่าจะเป็นทาง ทางเหนือนะครับอาจจะเป็นพวก อะไรนะเพชรบูรณ์หรือเปล่า นะครับหรือว่า ไม่แน่ใจนะพี่นะเอาจริงๆผมไม่แน่ใจที่นะแต่ว่าเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นอินเดียนะแต่ส่วนตัวผมอะผมว่าผมดูเป็นพระบ้านเรานะพี่นะ เออ นะพระสวยนะพี่นะพระสวยพระเก่าพระแก่งนะครับแห้งๆแบบนี้เลยนะฮะเป็นปางปฐมเทศนานะพี่นะ อ่ะใครดูใครลองดูก็ได้ครับพี่นะรู้ที่ก็จัดไปแล้วกันนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทพี่นะฮะเก่าๆแห้งๆแบบนี้นะเอาไปสี่ร้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ นี่ฮะ พิมพ์นี้ไม่ได้เห็นนานแล้วนะพี่นะเป็นพระลือนะครับพระลือหน้าคู่นะฮะนี่ครับ พระลือหน้าคู่นะพี่นะเนื้อออกไปทางเทาๆเขียวๆนะครับแล้วพี่ดูความแห้งนะ นี่ครับ พระองค์นี้แห้งมากพี่แล้วสวยนะครับ พิมพ์นี้ผมบอกเลยว่าจริงๆผมผมที่ว่าซื้อหามานานเนี่ยผมก็เพิ่งจะเจอนะครับนะที่เป็นพิมพ์แบบนี้นะที่เป็นพิมพ์หัวพญานาคขึ้นคู่แบบนี้นะครับ อ่าพระลือโคพระลือนะครับเนาะพระลือหน้าคู่นะฮะ อ่ะตามนี้เลยพี่นะครับเก่าแห้งแบบนี้นะใครดูชอบดูสนใจจัดได้จัดครับพี่เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ นี่ฮะ ชิ้นนี้นะครับนะเป็นอ่าพระสายเหนือนะพี่นะสายเหนือนะครับอ่าสายสกุลลำพูนนะพี่นะบางคนเรียกยอดขุนพลซุ้มเรือนแก้วนะพี่นะบางคนก็เรียกว่าพระลือโขงนะครับก็แล้วแต่คนเรียกนะฮะ ซึ่งองค์นี้ผมก็ได้มาใหม่ๆเลยวันนี้นะฮะนี่ครับพี่ดูหน้าครับ พระองค์นี้หน้าตาติดชัดมากนะครับแล้วพระ ลักษณะทรงเนี่ยสวยมากนะครับพี่ดูซุ้มครับ เห็นไหมฮะคมเลยนะพี่นะซุ้มคมๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ดูบัวนะครับ ผมบอกเลยองค์นี้คมมากนะฮะแล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเอาให้ดูนะครับเนาะองค์นั้นก็สวยนะอันนั้นพระดูง่ายเลยนะฮะพระเนื้อผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะอ่าเดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนแห้งๆเดิมๆแบบนี้ครับ พระลือโขงนะพี่นะหรือว่ายอดขุนพลซุ้มเรือนแก้วนะพี่นะองค์นี้ลำพูนนะฮะ ตามนี้เลยพี่นะครับนะรายการที่หกนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทครับ เอาสี่ร้อยฮะสวยๆแบบนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่เจ็ดครับ นี่ครับ องค์นี้เป็นพระเทิดนะฮะพระเทิดเนื้อดินนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ทางเหนืออยู่นะครับ <laughs> นะฮะมันเป็นทั้งช่วงนะพี่นะบางช่วงที่ไปเจอคนที่เขาเก็บแบบสายไหนเขาก็เก็บสายนั้นจริงๆนะครับเนาะก็เนี่ยผมไปได้มาที่เป็นพระกุทางเหนือเนี่ยค่อนข้างเยอะนะช่วงนี้นะครับก็ก็คือเจ้าของเดียวกันนี้แหละนะครับเนาะผมไปได้มาก็บางทีไปปิดยกตรงยกตู้เข้ามาเลยก็มีนะครับเนาะนี่ครับ องค์นี้ผมดูนะส่วนตัวผมดูเป็น อ่ากู่วัดจามเทวีนะครับเนาะนี่ครับ พระเทิดนะพี่นะพระเทิดนะเนื้อดินนะครับ หน้าอ้วนสวยนะพี่นะหน้าอ้วนสวยสไตล์เขานะพี่นะสไตล์เขาเลยแล้วพี่ดูเส้นสายนะครับคมนะ เห็นไหมครับเนี่ยมือนะเท้านะคมหมดเลยนะครับเนาะไม่มีแบบ จะตื้นเบอร์หรืออะไรเลยนะครับเห็นไหมฮะแล้วเนื้อหาแห้งเก่าดีมากนะครับเนาะชัดเจนนะฮะ อ่ะรายการนี้นะครับรายการที่เจ็ดนะฮะเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับผม นะเอาไปสี่ร้อยครับสวยๆแบบนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดครับ นี่ครับอีกหนึ่งองค์ฮะที่ผมบอกว่าพระดูง่ายเลยพระองค์นี้ คือสายเนี้ย ถ้าเนื้อใช้งานผ่านการใช้งานเนี่ยมัน มันหนึกหรือมันมันนะพี่นะแล้วมันดูง่ายนะฮะแล้วพี่ดูซอกดูอะไรคมลึกทุกองค์ทั้งองค์เลยนะ นี่ครับสายพระกุสายพระเก็บนะผมบอกเลยเก็บได้นะฮะชิ้นนี้ไม่เจอเลยนะครับไม่เจอเลยนะผมบอกแค่นี้ละนะฮะไม่เจอมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ นี่ฮะ องค์นี้เป็นพระยอดขุนพลนะพี่นะพระยอดขุนพลนะครับ ยอดขุนพลลำพูนนะฮะ พี่ดูครับพี่ดูเนื้อก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมให้ดูพิมพ์นะฮะเนาะเพราะว่าพิมพ์นี่ต้องดูแบบ ภาพรวมนะครับเนี่ยพี่ดูเนื้อแล้วพี่ดูซอกนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โหพระแบบนี้ไม่เล่นพี่จะเล่นแบบไหนนะฮะผมบอกเลยองค์นี้เก่าจริงสวยจัดนะครับแล้วก็คมชัดลึกแบบนี้เก็บไว้ศึกษาเนื้อหาได้เลยพระใช้นะฮะแต่ว่าพี่ดูความคมครับมันไม่ได้สึกอะไรขนาดที่แบบสึกจนมองไม่เห็นอะไรนะพี่นะพี่ดูครับคือสภาพพระเขาใช้ก็จริงแต่ว่าเขา เก็บมาไว้ค่อนข้างดีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนื้อดินนี่คือ ผิวแบบ เหมือนเนื้อมะขามเปียกอะพี่นะฮะพวกนี้ผ่านการใช้งานเนาะแล้วก็เนี่ยคราบลาคราบลักนะครับเนาะคราบลาลักเดิมๆเลยนะฮะเนี่ยตามทรงตามซอกนะครับพี่ดูความคมแล้วเนาะเออเอาแบบนี้แหละนะฮะพี่ดูความคมฮะ เห็นไหมครับ แบบนี้น่าเก็บพี่นะฮะศึกษาเนื้อได้เลยนะครับ อ่ะชิ้นนี้รายการรายการนี้นะพี่นะรายการที่แปดนะฮะเอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทนะครับอันไหนที่ได้มาแพงผมก็ต้องไปตามทุนนะครับเนาะอันไหนได้มาถูกก็แบ่งกันถูกๆได้นะครับตามนี้เลยนะฮะอ่ะรายการนี้นะครับรายการที่แปดนะพี่นะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในพระกุที่ค่อนข้างที่จะหาดูยากละตอนนี้นะครับ องค์นี้นะฮะสภาพเยินนิดนึงเยินนิดนึงนะครับเนาะเป็นพระบ้านๆมาแบบนี้นะฮะเป็นพระ ปกโพเพชรบูรณ์นะครับ ดูเนื้อนะฮะดูเนื้อนะครับอ่ะพี่ดูเนื้อครับ นี่ฮะ รอยระเบิดเนื้อเนี่ย ธรรมชาติเลยพี่เดิมจัดครับ ดูง่ายฮะพระนี้นะแต่ว่าสภาพก็คือตามที่เห็นครับ เยินนิดนึงนะครับเนาะแต่ว่าพระก็ยังถือว่า มองออกว่าเป็นพระอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะอ่านี่ครับกรอบนะฮะ บ้านจริงๆพี่เนี่ยเพิ่งได้มานะครับพี่ดูดิเขาเจาะรูคล้องนะพวกนี้นะคล้องจนกรอบนี่แบบแตกไปแล้วนะครับเนาะลั่นแห้งไปแล้วนะเห็นไหมครับ สภาพเดิมๆบ้านๆแบบนี้นะพี่นะลองดูครับชมชอบมีมุมมีทางนะฮะอยากเก็บอยากสะสมจัดได้จัดนะพี่นะเอาห้าร้อยบาทนะครับรายการที่เก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบครับ ชิ้นนี้เป็นพระมเหสวนฮะ นี่ครับมเหสวนพิมพ์กลางครับ สวยเดิมเลยพี่นะสวยเดิมเลยนะครับผมส่องให้ดูเนื้อด้วยอ่ะ เห็นไหมครับดูเนื้อหานะพี่นะตามนี้เลยครับผมพระได้ตามภาพตรงภาพทุกองค์นะฮะ นี่ครับ เนื้อดีมากครับ เอาลองดูครับพี่นะฮะชมชอบจัดได้นะครับรายการนี้ก็เอาไปห้าร้อยบาทพอพี่นะเอาห้าร้อยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดฮะ ชิ้นนี้เป็นหลวงพ่อเงินครับ ผมอันนี้อันนี้บอกตรงเลยนะผมเคยลงไปแล้วองค์นี้นะครับเนาะแต่ว่าก็ปิดเล่นนะครับเนาะปิดเล่นก็ไม่เป็นไรผมเอามาลงใหม่ได้นะฮะก็เอานี้แหละเอาคนที่พร้อมนะพี่นะคนที่คิดว่ามันใช่นะครับคนที่อยากสะสมคนที่อยากได้พระองค์นี้จริงๆนะพระเลือกเลือกเจ้าของนะพี่นะเออนะบางคนนี่แบบโอ้โหคุยกันอย่างดีเลยนะไม่ได้ก็มีเยอะแยะนะครับเนาะอ่ะเอาเป็นว่าใครที่ ดูชอบดูสนใจนะครับเนาะองค์นี้นะยังอยู่นะผมเอาห้าร้อยบาทนะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะพี่นะองค์นี้เนื้อหาแก่ทองนะครับพี่ดูเส้นสายนะฮะอ่ะพี่ดูเนื้อแล้วกัน นะครับเนาะเป็นรอยตามุ้งเห็นไหมครับ นี่ครับ เบาประกบนะพี่นะรอยประกบสวยมากฮะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เราพี่ดูเนื้อหานะครับแห้งจัดนะพี่นะมีแร่นะครับมาปะปลายนะครับ สายหลวงพ่อเงินนะพี่นะมาเก็บได้เลยนะฮะเนื้อแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ อ่ะอันนี้เพิ่งได้มาเมื่อเช้าอ่า องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมครับ เนื้อเหลืองนะพี่นะเนื้อเหลืองนะครับแล้วเนื้อคือหนึบมาก นี่ผมส่องให้ดูเนื้อได้เลยนะครับมวลสารนี่คือเห็นชัดเจนเลย ทาบอลทองนะพี่นะพระสภาพการใช้งานนะครับผ่านการใช้งานแน่นอนฮะ พี่ดูเนื้อแล้วกัน เห็นไหมครับ เนื้อยังหนึกเลยนะครับ อ่านี่ครับ พระโมคคัลลานะฮะสวยๆเลยนะครับ เส้นทรงเส้นซุ้มนะครับคมสวยนะพี่นะผ่านการใช้งานแต่ว่ายังสวยอยู่องค์นี้ไม่ได้ฝังตะกรุดนะฮะไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ อ่าเนื้อเหลืองสวยๆแบบนี้พี่นะครับนะห้าร้อยบาทพอครับเอาไวๆเลยนะฮะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับอ่าขออนุญาตนะพี่นะองค์นี้มาพร้อมกรอบนะครับแต่ว่ากรอบก็จะสภาพนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆนะฮะนี่เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งครึ่งซีกนะครับเนาะพระกิ่งครึ่งซีกนะครับ อ่าผมส่องให้ดูเนื้อด้วยเห็นไหมครับ พี่ดูเนื้อหาครับดูสภาพการเก็บพระนะ เก็บพระไว้ค่อนข้างดีนะพี่นะใส่กรอบไว้นะครับเนาะใส่กรอบไว้ก็ถือว่าเก็บไว้ค่อนข้างดีละนะครับแต่ว่าเนี่ยคราบความเก่าเขาคราบเดิมๆเขาก็ติดมาแบบนี้นะครับเนาะผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับองค์นี้เป็นพระกิ่งครึ่งซีกนะพี่นะอ่าถ้าผมจำไม่ผิดพิมพ์นี้เป็นวัดสุทัศน์ปีสองสี่กว่า นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะครับเนาะ บางทีบางอย่างจำไม่ได้จริงๆนะพี่นะบางอย่างก็จำได้คร่าวๆนะครับ เนาะอ่ะพระเยอะแยะครับพี่นะลองดูครับถ้าชมถ้าชอบจัดได้จัดนะฮะรายการที่สิบสามนะพี่นะพระกิ่งครึ่งซีกนะครับผมเอาห้าร้อยบาทละกันนะพี่นะชิ้นนี้ นะห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่าองค์นี้ซูมเอานิดนึงนะครับเดี๋ยวจะส่องให้ดูเนื้อด้วยนะฮะองค์นี้เป็นพระล่วงลางปืนนะพี่นะพระล่วงลางปืนนะครับ บี้ดูเนื้อนะฮะสนิมนี่คือแดงลูกว่านะพี่นะแดงออกอมม่วงเลยนะครับ นี่ครับ เนื้อผุดนะครับเราดูหน้าตาครับคมชัดเจนครับพี่ นะดูมือครับเห็นไหมฮะ เนี่ยผมกล้าส่องให้ดูแบบนี้เลยเพราะว่าพระองค์นี้สวยจริงนะครับสวยจริงสวยจัดแล้วพี่ดูครับมีรอยแตกใยนะพี่นะ เห็นไหมครับ เนื้อเนื้อผุดนะฮะ เนี่ยเส้นสายนะครับนะ อ่ะดูเท้าครับพี่ผมส่องให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับจะได้สบายใจนะพี่นะเหมือนนั่งดูเองเลยนะฮะเห็นไหมครับ ดูเท้าครับ พี่ดูฮะความคมนี่คือเห็นถึงเท้าเลยนะพี่นะถึงถึงนิ้วเลยนะครับเออ นะครับแล้วพี่ดูซุ้มครับ เนี่ยภาพรวมนะพี่นะ บอกเลยองค์นี้สวยจริงครับ แล้ววันนี้มาเบาจัดเลยนะพี่นะผมเอาห้าร้อยบาทพอพี่ นะฮะผมเอาห้าร้อยพอนะครับรายการที่สิบสี่นะพี่นะพระล่วงนะครับเอาห้าร้อยบาทรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้าครับ ใกล้จะหมดละนะพี่เนาะ ชิ้นนี้เป็นพระ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับเนาะรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับปีหนึ่งห้านะฮะองค์นี้เนื้ออันปาก้านะพี่นะคอแอลนะครับ เนี่ยมาพร้อมเลี่ยมเก่าแบบนี้ครับเดิมๆเขาเลยนะครับเนาะ เดิมๆเลยนะฮะ กิ่งยังลั่นอยู่นะพี่นะ กิ่งยังลั่นอยู่นะครับ มีโค้ดมีอะไรนะฮะ แต่ว่าโค้ดเนี่ยน่าจะอ่ะเห็นไหมครับเนี่ย ถ้ามองจากตรงเนี้ยเห็นนะ ยังเห็นอยู่นะโค้ดนะฮะ แต่ว่าก็คือกรอบพลาสติกเนี่ยมันบังตรงกลางนะครับ ก็ ยังพอรู้ว่ามีโค้ดแล้วกันอย่างนี้เนาะ เออนะครับ แล้วก็ก้นนะครับ เห็นไหมฮะ รอยใบปงใบปัดสวยมากนะครับ เอาสายใครมาเก็บนะพี่นะ สายใครก็ลองเก็บกันดูนะฮะ ชมชอบยังไงก็จัดกันได้นะครับ รายการที่สิบห้านะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการนี้นะฮะ เอาไปเจ็ดร้อย <coughs> รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบหกครับ ชิ้นนี้เป็นหลวงปู่ทวดฮะ องค์นี้ผมก็เคยลงไปแล้วนะครับเนาะ องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำนะพี่นะ เป็นปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดครับ ลองดูให้พี่ถ้าพร้อมจริงๆ ทักมาคุยกันได้นะครับเนาะ เออ หรือว่าถ้าอยากสอบถามก็ถามได้นะพี่นะ ไม่ซื้อไม่หาผมไม่ว่านะพี่นะ แต่ว่าอย่าไปบอกปิดบอกเล่นกันนะครับเนาะ เอ้ย พี่ยังไม่พร้อมอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเนาะ อ่ะคุยกันได้นะพี่นะ แต่ว่านัดแล้วขอให้เป็นนัดนิดนึงนะครับ อ่า ตามนี้เลยพี่นะครับ นี่ฮะ หลวงปู่ทวดสวยๆแบบนี้ครับ ปั๊มซ้ำนะฮะ ตามนี้เลยนะครับ เนื้อหา ผมส่องให้ดูเนื้อด้วย อ้าว นี่ครับ เนื้อมันจัดเลยฮะ เนื้อจัด เนื้อ เนื้อจัดจ้านเลยพี่ อ่ะ สวยจัดสวยจริงครับ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ <coughs> เป็นองค์นี้ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนาะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะฮะ ผมตอนแรกอะผมมองว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะ ผมมองว่าเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ แต่ผมส่องไปส่องมาปุ๊บเฮ้ยมันไม่ใช่ตะกั่วนะพี่นะ มันเป็นสำริดนะครับ เห็นไหมฮะ พวกตะกั่วเนี่ย พวกสนิม พวกคราบไขแบบเนี้ยมันไม่ค่อยขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือผมมีส่วนที่มันมองเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะครับ มันก็เลยมองให้เป็นโลหะผสมนะ น่าจะเป็นพวกสำริดหรือเปล่า นะพี่นะ ดูพี่ดูยันครับ เส้นไม่มีล้มนะพี่นะ เส้นคมๆแบบนี้ครับ ปิดตาปูเอี่ยมนะพี่นะ ดูชอบจัดไปครับพี่ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ นี่ครับ ใกล้จะหมดละ ชิ้นนี้เป็น เจ้าสัวนะครับเนาะ เจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ เจ้าสัวหลวงปู่บุญ เนื้อเป็นโลหะนะพี่นะ เนื้อเป็นทองแดงนะครับ องค์นี้มีปิดทองเก่านะครับ มีปิดทองเก่าแล้วก็มีลงชาติมาด้วยนะครับ เนี่ยผมพยายามส่องดูเนื้อในนะครับเนาะ แต่ว่า เหมือนเขาจะเป็น เป็นโลหะผสมนะฮะ แต่ว่าผิวเขาออกแดงนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ว่าพระองค์นี้มีผ่านการลงชาติมานะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ แล้วมีปิดทองด้วยนะ คือสไตล์เนี้ย ผมเคยเจอกับ กับพระชัย พระชัยหลวงปู่บุญนะครับเนาะ ชาติสีคล้ายๆกันเลยพี่นะฮะ แล้วก็ได้มาแบบนี้ด้วยนะครับ ปิดทองเก่าๆ ปิดทองสวยๆแบบนี้นะพี่นะ ดูชอบจัดไปนะครับ เอาเจ็ดร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะฮะเป็นองค์นี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นพระท่ากระดานครับพี่นะฮะพระท่ากระดานเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับอ่าองค์นี้เกรดตรงนะพี่นะเกรดตรงนะครับ ปิดทองมาสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับ นี่ฮะ ทองนี่อาจจะเป็นทองฝังกุด้วยนะ ผมดูแล้วนะครับ เนี่ยพี่ดูความเก่าของทองเนี่ยเก่าจริงครับคราบขึ้นคุมด้วยนะฮะ สนิมแดงก็ยังสวยเลยพี่นะครับ เอาเบาๆเลยพี่นะเจ็ดร้อยบาทราคาเดียววันนี้เลยฮะ เจ็ดร้อยนะครับเบาจัดเบาจริงนะพี่นะดูชอบดูสนใจจัดได้จัดนะครับ ตามนี้นะพี่นะจบแล้วนะครับวันนี้ของมีเท่านี้นะฮะชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพี่ๆก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้าเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะแอดไว้ได้เลยนะครับหรือพี่ท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์ แอดนะฮะก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดมีไว้ทั้งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็เวลาพี่ๆทักมาเนี่ยก็จะตอบผ่าน ไลน์ แอดก็จะไวนิดนึงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ